สัมภาษณ์เจาะลึกคุณกอล์ฟพิชญะหน่อย เพราะว่าแอบเห็น story นะคะว่า
อืม
ลง complain หรือว่าคอมเมนต์นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของข้าวหน้าเนื้อที่สั่งมาจานเป็นพัน แต่ว่าเอ้ยข้าวเย็นแล้วก็แข็งมากเลยนะคะเป็นยังไงเพราะว่าหลายคนก็จับตามองเหมือนกันเรื่องนี้เป็นประเด็นซะเหลือเกินคุณกอล์ฟคะตอบสักนิดนึงค่ะ
ไม่ได้เดือดขนาดนั้นไม่ได้เดือดอะไรเลยชมชมอยู่ชมอยู่ชมอยู่ ไม่คือเราด้วยความที่เราแบบเป็นคนแบบค่อนข้าง detail เรื่องการกินอะไรเงี้ยเวลาจะสั่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เออเหมือนเวลาเราเราทำอะไรให้ให้ผู้ เหมือนแบบคนซื้ออะเขาก็ต้องแบบว่า ลงรายละเอียด detail อะไรอย่างงี้ใช่แต่อะไรดีเราก็ชมอะไรไม่ดีเราก็แบบเหมือนแบบว่า เราก็บ่นของเราปกตินิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบว่าเออ ไม่ซีเรียสไม่ก็คือจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยคือทุกอย่างโอเคหมดนะครับก็คือเนื้อเขาก็ดีอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าบางทีเวลาเราเคยไปกินที่อื่นเราก็จะรู้สึกได้ว่าเหมือนก็จะเทียบกันนิดนึงว่าเอ้ยข้าวที่นู่นเขานุ่มเนาะอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นพวกสายรีวิวสายบล็อกสาย YouTube ด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็จริงๆก็ไม่ได้อะไรก็แค่ ไม่เรียกว่าไม่ได้ติเลยนะแค่บอกเฉยๆเพื่อเหมือนแบบว่าเผื่อ ไปก่อเออติเพื่อก่อก็ได้ยังไงก็ได้ใช่เราเราความตามความรู้สึกจริงใช่เหมือนคนทั่วไปที่แบบไปกินอะไรอย่างเงี้ยครับอืม ในฐานะในฐานะลูกค้าก็รู้สึกว่าในราคาที่มันอยู่ประมาณเนี้ยก็คงคิดว่าแบบเออมันน่าจะได้อะไรที่มันแบบ พรีเมียมพรีเมียมครับอาจจะเป็นแบบสาย YouTube อะไรมีอะไรก็ลงมีอะไรก็แบบคอนเทนต์แบบมันมันลงไปโดยที่แบบเออบางทีอาจจะไม่ไม่ทันไม่ทันนึกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ลงก็ไม่เห็น ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก๊อฟก็เลยตกใจว่าเอ้ยเป็นเหรออะไรเงี้ยตอนนี้คือแบบช่วงแบบเดือนที่ผ่านมาคือนอนแบบนอนน้อยมากนอนตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าแบบเราวาดเราวาดปั่นงาน เอ็น เอฟ ที อยู่เราทำเราทำทำงาน art ด้วยอะไรเงี้ยครับวาดวาดรูปคือวาดเองหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นหลายแบบเป็นหลักพันชิ้นนะครับใช่ก็คือแบบแบบปั่นกันสุดยอดเลยอะไรเงี้ยครับน่าจะประมาณต้นเดือนหน้าครับต้นเดือนหน้าครับผมรับรองว่า รู้สึกว่าก็ก็ว้าวก็ก็ประมาณแบบถือว่าอยู่ใน standard ที่ก๊อฟรู้สึกว่าเอ้ยก๊อฟว่าน่าจะแบบเหมือนขายต่างชาติด้วยครับอืมแล้วก็คนไทยด้วย เราวาดปุ๊บแล้วมีแบบคนเห็นแล้วเขาแบบเขาว้าวกับสิ่งนี้มันเลยเสริมสร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยแต่แปลว่างานเราอ่ะมันมีคนที่แบบชอบอยู่นะอะไรเงี้ยอืม
โอ
อัปเดตกันไปก็แบบว่าเออเป็นเรื่องธรรมดาก็อีกเป็น
้ อืม
moment หนึ่งที่เราก็เป็นแบบว่าเหมือนเป็นผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการแบบว่าโพสต์เขาบอกว่าเมื่อก่อนก็โพสต์ลงเยอะเหมือนกันแต่ไม่เห็นมีคนแบบว่าได้สนใจอะไรขนาดนี้เห็นเป็นข่าวก็
ใช่ค่ะ เออ
โอเคก็อาจจะคิดน้อยนิดนึงนะคะอ่ะแล้วก็บอกว่าช่วงนี้มีงานเยอะเหมือนกันแล้วก็เรื่องราวของงานศิลปะที่เขาปั่นงานใน
ค่ะ อืม
เอ็น เอฟ ที ด้วยนะคะเขาบอกว่าปั่นกว่าพันชิ้นเลยนะอ่ะติดตามส่งกำลังใจให้ด้วยละกันเนี่ยสำหรับคุณกอล์ฟพิชญะค่ะ
ค่ะ